เพราะว่าถ้าเรา
น้องทำไม่ไหวนะ
แล้ว แล้วน้องมาทำมามีมามีก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ รู้ไหม แล้วมาตีมามีกันนะแล้วอ่านไม่อ่านนี่ พานั้นมานอน อ่านกับมานอนเร็วๆเดี๋ยวมีเสื้อพวกไม่ใส่เสื้อ
เธอฉันใส่สีแดงดำไหม
ไม่เธอข้าวถึงเธอตีดำเพื่อ
เธอไม่เข้า
อืม
เธอร้าย
เออเธอไม่ฆ่าฉันเธอดำเลยฉันเจอเวลตัน เวลตันฉันพูดความจริง
ถึงเวตันดำหรือคะ
เออเห็นไหมเวลตันเล่งความจริงถูกประการ
เธอ เธอเวตันก็ดำมาเลยลูก
ตัง ดำมันมีก็ดำ
เออ
ไอ้ฉันดำนิดเดียวนี่
เรารูปตัวคนดำคือ
ยูเอลตังก็ดำมันมีก็ดำ
กระจายไง
เวลตันเล่งใต้จับหน่อยเวลตันน่ะ
ถ้าฉันดำเหรอเธอสีขาวพื้นเหรอเวตัน ฮะ
ข้าวมันแย่วัน อ๋อแย่วันเปลงมา
เอาเอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไม่ ใช่บ้าง
เร็วมาเร็ว เด็กชายได้พบกับหุ่นยนต์ตอนที่เขากำลังเก็บลูกสนใส่รถลาก สวัสดีเด็กชายทักทายเรามาเล่นกันไหมหุ่นยนต์กระพริบตาแล้วตอบว่าเรามาเล่นกันเถอะพวกเราพวกเขาเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนาน แต่ตอนที่พวกเขาเล่นกลิ้งตัวลงจากเนินหุ่นยนต์กลิ้งไปทับก้อนหินโดยตรงปุ่มเปิดปิดพอดีแล้วหุ่นยนต์ก็แน่นิ่งไป เป็นอะไรไปน่าเด็กชายถามหุ่นยนต์ไม่ตอบคุณไม่สบายเหรอหุ่นยนต์ยังคงไม่ตอบอะไร ฉันต้องช่วยเขาแล้วล่ะเด็กชายพูด เด็กชายพาหุ่นยนต์กลับบ้านเขาป้อนซอสแอปเปิลให้หุ่นยนต์
บ้านสวนแอปเปิ้ล
เขา นี่ไงป้อนซอสแอปเปิล Oh you should eat some apple It's apple sauce and also like uh แล้วเขาอ่านนิทานให้หุ่นยนต์ฟัง He read the story for the robot จากนั้นก็พาหุ่นยนต์เข้านอน ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะคุณหุ่นยนต์ เด็กชายกระซิบแล้วนอนหลับปุ๋ย อืม ต่อมาไม่นานพ่อแม่ของเด็กชายแวะมาแง้มประตูดู พวกเขาไม่เห็นหุ่นยนต์ที่อยู่หลังประตู บานประตูกระแทกโดนปุ่มเปิดปิดปีบหุ่นยนต์เปิดเครื่องแล้ว เป็นอะไรไปนะหุ่นยนต์ถาม เด็กชายไม่ตอบ เครื่องของเธอขัดข้องเหรอ หุ่นยนต์ถาม เด็กชายยังคงไม่ตอบอะไร ฉันต้องช่วยเขาแล้วล่ะ หุ่นยนต์พูด หุ่นยนต์พาเด็กชายกลับบ้าน เขาป้อนน้ำมันให้เด็กชาย
ในบ่อน้ำมัน
เขาอ่านคู่มือการใช้
มันกินน้ำมันไม่ได้นะ
คนน่ะเหรอคะ คนกินน้ำมันได้ไหมคะ
ไม่ได้อืม ไม่ได้
อ๋อเหรอคะ เดี๋ยวดูนะคะ เขาอ่านคู่มือการใช้งานให้เด็กชายฟัง ขณะที่เขากำลังจะเปลี่ยนแบตเตอรี่สำรองให้เด็กชาย นักประดิษฐ์ก็เดินเข้ามาพอด
นี่นักปีระดิษฐ์อ่ะ
หยุดก่อน นักประดิษฐ์ตะโกนบอกนี่คือมนุษย์เด็ก เด็กชายสะดุ้งตื่นขึ้นมาและเห็นหุ่นยนต์ เอ้ย ใช่ไหม อ่าฮะ เด็กชายยิ้ม คุณหุ่นยนต์ คุณหายป่วยแล้ว หุ่นยนต์กระพริบตาและบอกว่ามนุษย์เด็ก เธอหายพังแล้ว นักประดิษฐ์โทรหาพ่อแม่ของเด็กชาย แล้วนักประดิษฐ์ไปส่งเด็กชายที่บ้าน ราตรีสวัสดิ์คุณหุ่นยนต์ เด็กชายบอก ราตรีสวัสดิ์มนุษย์เด็ก หุ่นยนต์บอกพรุ่งนี้เรามาเล่นกันอีกไหม เด็กชายพยักหน้าและตอบว่าพรุ่งนี้เรามาเล่นกันอีกนะ แล้วพวกเขาก็เป็นเพื่อนรักกัน
แต่ยุโรปมันก็อยู่ข้างๆเราเนี่ยนะตื่นน่ะ
มันนางเอมี่ไดค์แมน เอมี่เป็นหญิงร่างเล็กแต่เสียงดังและแสนซน ผู้ชื่นชอบการแต่งตัวเป็นตัวละครในหนังสือของเธอเอง เอมี่เขียนนิทานหลายต่อหลายเรื่องและได้รับรางวัลมาแล้วมากมาย จึงทำให้เอมี่ยังมีความเป็นเด็กอยู่เสมอ ปัจจุบัน
น้องจะปรับแอร์ให้เย็นขึ้น
เอมี่ อาศัยอยู่กับครอบครัวแสนอบอุ่นที่นิวเจอร์ซีย์พร้อมสัตว์เลี้ยงท่าน่ารัก
น้องจะปรับแอร์ให้เย็นขึ้นอ่ะ น้องจะเอา ลูรีโมทแอร์ รีโมทแอร์ ม
อือฮึ
พอก่อนเถอะเวลอันนี้ก็หนาวไม่รู้จะหนาวยังไงแล้ว
า
มันหนาวเกินไปแล้วไหมล่ะลูก
เนี่ย
มัน
เธอย้ายหน้าเรงก่อนหน้าถึงกี้
เดี๋ยวน้องจะไม่สบายนะ อันนี้ก็คือโอเค เดี๋ยวมามีดูให้ค่ะ
เธอจะไปบ้าจี้จำไม่ได้แล้วอะ ฉันต่อตีรอไม่ลุกนี่
ว้า
โอเค
โอเค
กอดวิเศษ มามาเขาพอเขาออก กอดวิเศษ ฉันรู้สึกโกรธมาก แต่ฉันไม่รู้ว่าเพราะอะไร เพราะอะไรคะ
เพราะอะไรอ่ะ
ฉันรู้สึกโกรธแล้วก็โกรธมากขึ้น แล้วก็โกรธมากขึ้น จนตัวของฉันกลายเป็นสีแดง <gasps> เมื่อใดก็ตามที่ฉันรู้สึกโกรธฉันจะพ่นไฟใส่ และสิ่งนั้นก็จะถูก เผาไหม้ โอ้ไม่เลยเหรอ ฉันพ่นไฟใส่แปลงดอกไม้แสนสวยของแม่ฟ้าฟ้าฟ้า แล้วเก้าอี้ตัวโปรดของพ่อฟ้าฟ้าฟ้า และของเล่นแสนรักของพี่ฟ้าฟ้าฟ้า โอ้อะไรเนี่ยฉันพ่นไฟใส่แม้กระทั่งตัวฉันเอง ฮ่า อย่างเงี้ย โอ้ขนาดโกรธตัวเองอะเนาะ มันทำให้ฉันรู้สึกว่าตัวเองเลวร้ายมากและโดดเดี่ยวและรู้สึกผิดโอ้ ไปอยู่ห้องมืดเลยใช่ไหม ฉันรู้สึกเศร้ามากจริงๆและฉันก็สงสัยว่า
ทำไมไปอยู่ ห้องมืดอ่ะ
ฉันจะมีความสุขอีกครั้งได้ไหมนะแต่แล้วก็มี
ทำไมไปอยู่ห้องมืดเลย
ก็คืออยากอยู่กับตัวเองเพราะว่ารู้สึกแบบว่าโกรธโกรธทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ไงแต่แล้วก็มีเรื่องวิเศษเกิดขึ้นกอดฉันรู้สึกแปลกนิดๆจากนั้นก็รู้สึกอบอุ่นและสงบและสบายใจ
เขาไปเป็นหุ่นย่อยอ่านนั้นอ่ะ
ไหนมากอดกันสิคะ ว้าว โอ้นี่ไงรู้สึกอย่างนี้นี่เอง ทุกคนในครอบครัวมากอดกันแล้วฉันก็กลับมารู้สึกชอบตัวเองอีกครั้ง กอด
ถ้ากดอีก
กอดอีกก็มีความสุขอีกไง
ถ้ากดอีกอ่ะ ถ้ากด
ถ้าโกรธอีกก็ต้องกอดอีกครั้งหนึ่งถ้าโกรธอีกก็ต้องกอดแน่นๆเลยแล้วก็กอดกันนะคะสาเหตุอะไรที่หมามีบอกว่ามากอดกอดกันเบาๆสิลูก
ไหนพ่น ไหนเขาพ่นไฟใส่เก้าอี้อ่ะ
นี่ไงเขากอดกันแล้วเนี่ยเขาก็เลยไม่มีความรู้สึกพวกนั้นอีกแล้วแล้วเขาก็มีความ
เขาแสดงอารมณ์ไงเขียวแดงอ่ะส้ม
เขาก็มีความสุขว่า เราก็มี
ทำไม
แดงอ่ะ
โกรธ
เขาพ่นไฟอ่ะ
อะไรนะคะ
ทำไมเขาพ่นไฟใส่
ตัวเองเหรอ เพราะเขาโกรธ
ทำไมเขากลัว
เขามีความโกรธอยู่ไม่รู้เขาโมโหอะไรอาจจะรู้สึกอารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดอย่างเงี้ย อาจจะอยากเล่นอยากทำอะไรอยากกระโดดอยากวิ่งแต่ว่าวิ่งไม่ได้ อาจจะอะไรอย่างนี้ไงอาจจะแบบบางครั้งอาจจะทำข้าวของเสียหายแล้วแบบ อืมเราไม่กระโดดก็ได้เนาะแต่ยังรู้สึกแบบยังอยากกระโดดอยู่อย่างเงี้ยก็รู้สึกโกรธนิดหน่อยใช่ไหมคะ เหมือนเวลาหมามีห้ามน้องทำอะไรแล้วน้องน้องแบบน้องยังอยากทำอยู่อ่ะ น้องก็อ๋อไม่ละฉัน ฉันโมโหนะแต่ฉันทำอะไรไม่ได้ฉันก็ไปอยู่ห้องดำใช่ไหม ฉันก็โมโหแล้วก็ไปอยู่ในห้องดำเนี่ยนี่นี่ไปอยู่ห้องมืด ไปอยู่ห้องมืดก็ไปอยู่ห้องมืดในที่นี้หมายถึงว่าอยู่คนเดียวแล้วก็ไปนั่งอ่านหนังสือไปนั่งอ่าทำอะไรอย่างเงี้ยแบบฉันไปอ่านหนังสือดีกว่าฉันไปต่อตัวต่อดีกว่าฉันไปดื่มนมดีกว่า
ฉันไปดูดื่มนม
ใช่ค่ะอันนี้อันนี้เพื่อนเพื่อนอาจจะออกไปดื่มนมอาจจะออกไปวิ่งอาจจะออกไป swimming อาจจะออกไปเอ่อ walking หรือว่าอาจจะออกไปต่อตัวต่อหรือว่าออกไปอ่านหนังสืออย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้ก็ได้
ทำไมไปอยู่ในห้องมืด
อะไรนะคะ
ทำไมไปอยู่ในห้องมืด
เพราะว่าพี่ๆเขาเอ่อต้องการความเป็นส่วนตัวไง privacy ไง